โอ้ยไม่ไหวรักจริงๆที่โดนเธอทิ้งฉันก็แทบจะตาย
สวัสดีครับ รีวิวรถ 1 นาทีโดยรถบ้านสุขุมวิทสาขา 2 วันนี้ขอเสนอ
หนหวยเดี๋ยวพี่ไม่ได้ตัวนะจ๊ะเพราะเธอน่ะสวยรวยและก็ตัวเธอนั้นไม่ใช่ป่วย
Isuzu mu-7 ปี 2008 นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 3,000 ออโต้ 4 wheel รุ่น Top
Number one เธอต้องเป็นเธอไม่ได้อวย Oh Come on baby you can be my lady
มาดู ท้ายรถกันนะ ครับ กว้างขวาง
ขอโทษเธอดีกันโอเคให้อภัยกันในตอนนี้
ภายในเป็นสีเบจนะครับคันนี้ มีสเกิร์ตรอบคันใส่ล้อแม็กขอบ 16 นะครับ
คงจะดีเหลือเกินอย่ายี
แรง วิ่งดีมากครับรุ่นนี้
อย่าคิดอย่าคิด
อะไหล่ก็ถูก
ตัวกัน
ซ่อมง่าย
บทสันตายแทนเธอ
ภายในเป็นเบาะหนังสีเบจสวยงามมากครับ เกียร์ออโต้ 4 wheel ท็อปสุดแล้วครับตัวนี้ ขับมันสนุกครับ ราคาเพียง 389,000 บาทที่รถบ้านสุขุมวิทสาขา 2 นะครับ มีแอร์หลัง สนใจโทรได้เลยครับ 0896147777 จัดไฟแนนซ์ง่ายครับ ช่วงนี้ออกรถง่ายๆ ไม่ยาก รถสวยมากครับคานหน้าเดิมฝากระโปรงเดิม ขอบคุณครับ